ต่อมาครับเรามาถึงเรื่องต่อมาครับอันนั้นเป็นเรื่องเก่านะครับเป็นเรื่องลำดับของ ลำดับใดๆนะครับยังไม่ได้เข้าแพทเทิร์นพิเศษนะครับจากการที่เราเรียนลำดับมานะครับเราจะพบว่าจริงๆแล้วชุดของตัวเลขเนี่ยมันมีความสัมพันธ์บางอย่างกันนะครับแล้วมันก็จะมีลำดับชนิดพิเศษบางอย่าง อย่างไรถึงจะเรียกว่าลำดับที่เป็นลำดับชนิดพิเศษเพราะว่าลำดับเหล่านั้นนะมันมีคุณสมบัติบางอย่างที่ลักษณะคล้ายๆกันนะครับอย่างเช่นที่เราจะเรียนในระดับของเรานะครับม.ปลายจะเรียนอยู่แค่2ลำดับก็คือลำดับเลขคณิตกับลำดับเรขาคณิตนะครับแต่ของพวกเราจะแถมลำดับ harmonics เข้าไปอีก1ตัวนะครับเราต้องเรียนทั้งหมด3ลำดับเนาะแล้วอย่างไรนะครับเราถึงจะดูว่ามันเป็นลำดับเลขคณิตนะครับวิธีการดูลำดับเลขคณิตครับดูง่ายๆครับ นักเรียนดูลำดับง่ายที่สุดคือ13579ครับลำดับนี้นะครับ13579เป็นลำดับเลขคณิตครับ วิธีการดูครับ ก็คือเอาพจน์ที่อยู่ขวามือตั้งลบพจน์ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือครับ3ลบ1เท่ากับ2 5ลบ3เท่ากับ2 7ลบ5เท่ากับ2 9ลบ7ก็เท่ากับ2ครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเอา2พจน์ใดๆที่อยู่ติดกันเอาพจน์ขวามือตั้งลบพจน์ซ้ายมือนะครับแล้วได้ออกมาเป็นค่าเดียวกันเป็นค่าคงตัวเป็นตัวเลขตัวเดียวกันนะครับเราจะเรียกลำดับนี้ว่าลำดับเลขคณิตครับ เพราะฉะนั้นนะครับนิยามของลำดับเลขคณิตครับหรือ arithmetic sequence นะครับคือลำดับซึ่งมีผลต่างระหว่างพจน์ที่ n บวก1นะครับกับพจน์ที่ n นะครับเป็นค่าคงตัวเสมอครับ เป็นค่าคงตัวเสมอหรือเป็นค่าคงตัวที่เท่ากันนั่นเองนะครับแล้วค่าคงตัวที่พูดถึงนี้นะครับเราจะเรียกมันว่าผลต่างร่วมครับหรือ common difference ครับ เราจะใช้แทนด้วยตัวสัญลักษณ์ตัว d พิมพ์เล็กนะครับตัว d delta พิมพ์เล็กนะครับ common difference นะครับ วิธีการสังเกตขอย้ำอีกครั้งนะครับเอาพจน์ที่ n บวก1ตั้งลบพจน์ที่ n นะครับมันก็คือ2พจน์ใดๆที่อยู่ติดกันเนาะถ้าลบแล้วได้ตัวเลขเดียวกันนั่นหมายความว่านะครับลำดับนี้คือลำดับเลขคณิตครับ ตามนิยามครับเราพจน์ที่ n บวก1ลบพจน์ที่ n นะครับมันจะเท่ากับพจน์ที่ n ลบพจน์ที่ n ลบ1เหตุการณ์แบบนี้มันจะเกิดขึ้นทุกๆคู่ที่อยู่ติดกันครับและจะมีค่าเท่ากับ d ตัวนี้ครับซึ่ง d ก็คือผลต่างร่วมครับ ต่อมาครับทฤษฎีบทที่ 7.2.2 ครับ เอาละเริ่มมีทฤษฎีเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ถ้าลำดับ a1 a2 a3 จนกระทั่งถึง an นะครับเป็นลำดับเลขคณิตครับ an เป็นพจน์ที่ n ของลำดับเลขคณิตนี้ครับเราจะได้ว่าเราจะสามารถหา an โดยใช้สูตรต่อไปนี้ได้ครับ เราสามารถหา an โดยใช้สูตรต่อไปนี้ได้ มันเป็นสูตรลูก โดยที่มีเงื่อนไขสำคัญอยู่ 2 อย่างครับกำหนดว่า a1 ต้องเป็นพจน์แรกของลำดับครับ และ d ตัวนี้ต้องเป็นผลต่างร่วมของลำดับเลขคณิตครับ เราจะหาพจน์ที่ n ได้ เราต้องทราบ 1 คือ a1 ครับ พจน์แรกตัวสตาร์ทของมัน แล้วก็ต้องหา common difference ให้เจอนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะเอาไปใช้ครับ เราจะต้องพิสูจน์ก่อนเนาะ พิสูจน์จะเป็นพิสูจน์แบบรูปแบบเติมนะครับ เพราะว่า ถ้าจะให้เขียนทั้งหมดมันอาจจะช้านะครับครูก็จะให้พวกเราดูความสัมพันธ์เอานะครับ การพิสูจน์ครับทฤษฎีบทที่ 6.2.2 บอกว่าให้ a1 a2 a3 ไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึง an เนี่ยเป็นลำดับเลขคณิตนะครับ คำว่า ไอ้ก้อนเนี่ยครับเป็นลำดับเลขคณิต หมายความว่าไง หมายความว่าตามนิยามของลำดับเลขคณิตเลยครับสองพจน์ที่อยู่ติดกันเอาพจน์ที่อยู่ขวามือลบพจน์ที่อยู่ซ้ายมือ จะได้ตัวเลขที่เรียกว่าตัว d เสมอครับ นั่นหมายความว่านะครับ จากสมการที่ครูไฮไลท์สีเหลืองอันล่าสุดนะครับ ครูเปลี่ยนแปลงมันนิดนึงครับ ครูจะได้ว่า a ที่ n บวก1ครับ จะมีค่าเท่ากับ a ที่ n บวก d ถูกไหมครับ หมายความว่าไงครับ หมายความว่าถ้าครูมีวงกลมนะครับ วงกลมสามเหลี่ยมแล้วก็สี่เหลี่ยมแบบนี้ถูกไหมครับ ครูจะได้ว่าครูเอาสามเหลี่ยมลบวงกลม จะเท่ากับสี่เหลี่ยมลบสามเหลี่ยมถูกไหมครับ และจะมีค่าเท่ากับ d ถูกไหมครับ นั่นหมายความว่าไอ้สามเหลี่ยมตัวนี้ครับจะเท่ากับวงกลมบวก d และสี่เหลี่ยมตัวนี้ครับก็จะเท่ากับสามเหลี่ยมบวก d เช่นเดียวกันครับ เพราะเรารู้ว่าตัวที่มันคงตัวครับ ระยะห่างตรงนี้มันเท่ากับ d อยู่แล้วถูกไหมครับ และมันเท่ากับ d ทุกๆก้อนด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถโยงกลับไปกลับมาได้เสมอนะครับ อย่าลืมว่ามันคือเครื่องหมายเท่ากับถูกไหมครับ จะย้ายข้างยังไงก็ได้ได้หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นครับ a1 คือตัวคงตัวถูกไหมครับครูจะเขียน a2 ครับ a2 สัมพันธ์กับ a1 ยังไงลูก
A สองเท่ากับ A หนึ่งบวก D ค่ะ
มันก็จะเท่ากับ a1 บวก d ครับ จริงๆแล้ว ก็คือหยิบสมการนี้มาถูกไหมครับ a2 ก็คือ1บวก1ถูกไหมครับ มันก็คือ a1 บวกกับ d ถูกไหมครับ a3 สัมพันธ์ยังไงกับ a2 ครับจีจี้ขออีกรอบหนึ่งครับ
A สองบวก D ค่ะ A สามเท่ากับ A สองบวก D
เท่ากับ a2 บวก d ครับ ทีนี้ลองไปดูนิดนึงครับ เมื่อกี้นะครับ เรามี a2 เท่ากับ a1 บวก d ครับ เพราะฉะนั้น a2 ตัวนี้ครับครูเปลี่ยนค่ามานิดนึงครับ a2 เปลี่ยนให้อยู่ในรูปของ a1 บวก d ครับ และไปบวกกับ d ครับ เพราะฉะนั้นครูจะได้เป็น a1 บวกกับ 2d ถูกไหมครับ ครูแทนค่าไปแบบนี้เนาะเฮ้ย a 3สามารถเขียนนอกจากจะสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของ a 2แล้ว ยังสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของ a 1ได้ด้วยครับ เพราะอะไร เพราะว่า a 2มันสามารถแปลงกลับไปเป็น a 1ได้ทำนองเดียวกันครับ a 4ของเราคือ a 3บวก d ถูกไหมลูก แล้ว a 3นะครับ a 3มันคืออะไรอ่ะ อ๋อ นี่ไง มันคือ a 1บวกกับ 2d ไง แล้วไปบวกกับ d ครับ มันจะได้เป็น a 1บวกกับ 3d ถูกไหมครับ นักเรียนสังเกตครับ ดู index มานะครับ ถ้า a 4ครับ ดูที่เลข 4 นะครับ เราจะได้ขออนุญาตใช้ตัวอื่นดีกว่าเนาะ ถ้า a 4ครับ เราจะพบว่า index ของก้อนหลังสุดครับ มันคือ a 1ครับ แล้วไปบวกกับ 3d ครับ ถามว่าพจน์ทั่วไปครับ ถ้าเราใช้หลักการของอุปนัยเชิงคณิตศาสตร์ครับ ขยายจาก a 2 a 3 a 4 a 5ไปเรื่อยๆนะครับ เราใช้หลักอุปนัยเชิงคณิตศาสตร์ เราจะได้ว่า an จะสัมพันธ์กับ a 1และ d ยังไงครับ บอกคุณหน่อยครับ
A n เท่ากับ a หนึ่งบวก n ลบหนึ่ง d ครับ
บวกกับ n ลบ 1d ครับ มันก็เหมือนกับการหาตัว running จำได้ไหมครับ ตอนที่เราเรียนลำดับครับ เราต้องหา running ให้เจอเนาะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรากำลังอยู่พจน์ที่ n ถูกไหมครับ เราสังเกตว่า 4 สัมพันธ์กับ 3 ตรงที่ 4 คือ 3 ลบ เอ้ยขอโทษ 3 คือ 4 ลบ 1 ถูกไหมครับ ในขณะที่ a 1คงตัวเสมอครับ นี่แหละครับ นี่คือสูตรทั่วไปครับ ของการหาพจน์ที่ n ของลำดับเลขคณิตครับ เพราะฉะนั้น an จะมีค่าเท่ากับ a 1บวกกับ n ลบ1คูณ d ครับ ในทำนองเดียวกันครับ ถ้าครูจะหา d ล่ะลูก ครูจะหาได้ยังไงครับ
D จะเท่ากับ a n เริ่มอย่างนี้เหรอครับผมเท่ากับ a n ลบ a หนึ่งนี่เหรอครับ
ลบ a 1แล้วก็
ส่วนด้วย n ลบหนึ่งครับ
หารด้วย n ลบ1ครับ นี่ก็คืออีกรูปหนึ่งครับ ที่เราจะต้องจำครับเรื่องนี้มีสูตรให้จำอยู่2สูตรครับ จริงๆจำแค่สูตรเดียวก็ได้ครับ อีกสูตรหนึ่งก็แค่กลับข้างกลับไปกลับมาก็จะได้อีกสูตรหนึ่งเช่นเดียวกันครับมาดูตัวอย่างครับเดี๋ยวนะ จงหา4พจน์ถัดไปของลำดับเลขคณิตต่อไปนี้ครับ จงหา4พจน์ถัดไปของลำดับเลขคณิตต่อไปนี้ครับก่อนที่เราจะหา4พจน์ถัดไปได้เราจะต้องหา ตัว d ให้เจอก่อนถูกไหมครับ ลำดับ เลขคณิตนี้ครับ มี ผลต่างร่วมครับ ผลต่างร่วมหรือตัว d นะครับเท่ากับครับ เอาพจน์ที่อยู่ขวามือครับ6ลบลบ1เนาะจะต้องมีค่าเท่ากับ13ลบ6ครับซึ่งจะมีค่าเท่ากับ7นั่นเองครับ เพราะฉะนั้น ดังนั้นครับ4พจน์ถัดไปครับ ของลำดับนี้ครับ คืออะไร มันก็คือ13บวก7ถูกไหมครับก็จะเท่ากับ20ถูกไหมลูก ต่อมาครับ20บวก7ก็จะเท่ากับ27ครับ27บวก7ครับก็จะเท่ากับ34ครับ และสุดท้ายครับ34บวก7ครับก็จะเท่ากับ41นั่นเองครับ จบแล้วแค่นี้เองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นลำดับเลขคณิตครับรู้ไว้เลยว่าการที่ค่าของมันนะครับจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับมันก็จะเพิ่มขึ้นด้วยอัตราส่วนที่คงที่นะครับก็คือเพิ่มขึ้นด้วยตัว d นั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับนักเรียนลองดูนะถ้าสมมุติว่า ข้อเดียวกันนี้นะครับ ถ้าครูจะไม่ได้คิดแบบเมื่อกี้แต่ครูจะคิดแบบใช้สูตรทั่วไปถูกไหมครับ อันดับแรกสิ่งที่เราจะต้องรู้คือต้องรู้ a1 ถูกไหมครับนี่คือ a1 ครับ มาร์กไว้ก่อน a1 ก็คือพจน์แรกครับ ส่วนตัว d ครับเราหาไปแล้วเท่ากับ7ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นพจน์ต่อมาคือพจน์ที่4 a4 ของครูนะครับจะต้องเท่ากับ a1 บวกกับ 3d ถูกไหมครับ ก็จะเท่ากับ a1 คือลบ1บวกกับ3คูณ7ครับ3 7 21ลบ1ก็เท่ากับ20เห็นไหมครับค่าตรงกันเลยเนี่ย เห็นไหมครับ ต่อมาครับ a ที่5ครับ a ที่5คือ a1 บวกกับ 4d เนาะมันก็คือลบ1บวกกับ4คูณ d คือ7ครับ7 4 28 28ลบ1ก็เหลือเป็น27เห็นไหมครับเท่ากันเลย a6 ครับ a1 บวก 5d ครับ ก็จะเท่ากับลบ1บวกกับ5คูณ7 7 5 35ลบ1ก็เหลือ34ครับเห็นไหมเท่ากันเลยครับและสุดท้ายครับ a7 ก็คือ a1 บวกกับ 6d ครับก็จะเป็นลบ1บวกกับ6 คูณ7ครับ6 7 42ลบ1ก็เหลือ41ครับเห็นป่ะเท่ากันเลยนะครับ ไม่ว่าเราจะทำตามนิยามนะครับหาจากนิยามหรือหาจากทฤษฎีบทนะครับทุกๆพจน์เราจะได้เท่ากันหมดเลยครับไม่ว่าพจน์นั้นจะเป็นพจน์อะไรก็ตาม อันนี้มันแค่หน่อมๆเนาะเราหาแค่พจน์แรกๆถูกไหมครับยังไม่มีอะไรยากถูกไหมครับแต่เพราะฉะนั้นมันทำได้ทั้งสองวิธีคือทำแบบใช้นิยามนะครับข้างบนคือใช้นิยามเรารู้ว่าผลต่างร่วมมันเป็นอะไรก็แค่บวกเท่ากับผลต่างร่วมไปเรื่อยๆเราก็จะได้พจน์ถัดๆไปได้เลยนะครับหรือใช้ทฤษฎีบทก็ได้ครับ แต่เรามาดูตัวอย่างต่อมาครับ ลำดับนี้มี a 1เท่ากับ22ครับมี a 2เท่ากับ35ครับแล้วจงหาพจน์ที่100โอ้โหถ้าเราจะใช้วิธีแบบเมื่อกี้บวกด้วย d ไปเรื่อยๆมันต้องไปจบที่พจน์ที่100เราต้องบวกทั้งหมดอยู่โอ้โห99 98 ครั้งเลยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันจึงเป็นวิธีการที่ทำไมถึงต้องมีทฤษฎีบทที่ 6.6.2 ครับ เพราะเราจะต้องเอาทฤษฎีบทมาใช้ในการหาคำตอบของโจทย์ลักษณะแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะหาโจทย์พวกนี้ได้เราอันดับแรกสิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องหาว่า a 1คืออะไร แล้วต้องหาว่า d คืออะไรถูกไหมครับ เริ่มเลยครับ จากโจทย์ครับ ลำดับ เลขคณิตครับ นี้นะครับมี a 1เท่ากับ22ครับ และมี d นะครับ d ก็ต้องเท่ากับ2พจน์ใดๆที่อยู่ติดกันและลบกันครับ มันก็คือ a 2ลบ a 1ถูกไหมครับมันก็คือ35ลบ22ซึ่งเท่ากับ13นั่นเองครับ นะครับครูต้องการ a 1เนาะ a 1เท่ากับ22ครับและต้องการ d ซึ่ง d เท่ากับ13ครับ จากทฤษฎีบทเมื่อกี้เราบอกว่า an มีค่าเท่ากับ a 1บวกกับ n ลบ1คูณ d ครับ จะได้ครับ an โจทย์ถามหาพจน์ที่100ครับ โจทย์ถามหาพจน์ที่100เพราะฉะนั้น n ตัวนี้ก็จะเท่ากับ100ถูกไหมครับก็จะคือ a 100ครับ n ของเราก็จะกลายเป็น100ก็จะกลายเป็น a 1ครับบวกกับ99คูณ d ครับ a 1ของเราคือ22บวกกับ99คูณ d คือ13ครับ เพราะฉะนั้นครับครูคำนวณมาให้แล้วนะ a 100ก็จะเท่ากับนะครับ 1,309 ครับ ตัวอย่างที่ 7.2 6.2.3 ครับทำเองครับ ทุกคนทำได้แล้วเนาะขออนุญาตเฉลยนะครับคำตอบคือ157นะครับ เราจะได้ a 1เท่ากับ1แล้วก็ d เท่ากับ4นะครับ มาดูตัวอย่างต่อมาครับ 6.2.4 ครับจงหาพจน์ทั่วไปครับอ๋อพจน์ทั่วไปไหมครับก็คือถามหาว่า an หน้าตาเป็นยังไงนะครับ ของลำดับเลขคณิตต่อไปนี้ครับ ลำดับเลขคณิตนี้ครับ มี a 1นะครับแน่นอนเท่ากับ6ครับและมี d ครับเท่ากับ2ลบ6เนาะก็ได้ออกมาเป็นลบ4ครับนักเรียนสังเกตนะครับ d มีได้ทั้งเป็นบวกและเป็นลบนะครับแต่สิ่งที่เราจะหา d ก็คือต้องเอาฝั่งขวามือลบฝั่งซ้ายมือที่อยู่ติดกันนะครับซึ่งค่าของมันจะไปเท่ากับลบ2ลบ2ถูกไหมครับซึ่งมันก็คือลบ4เนาะ จากครับเหมือนเดิม an เท่ากับ a 1บวกกับ n ลบ1คูณ d ครับ จะได้ครับ an ก็จะเท่ากับ a 1โจทย์บอกมาแล้วคือ6ครับบวกกับ n ลบ1ครับคูณ d คือคูณด้วยลบ4ถูกไหมครับกระจายเข้าไปครับ6ลบ 4n แล้วก็บวก4ครับเพราะฉะนั้นครับครูได้แล้วครับ an ก็จะเท่ากับลบ 4n บวก10ครับ นี่คือพจน์ทั่วไปครับ เพราะฉะนั้นโจทย์มันง่ายมากเลยเนาะแค่หา a 1ให้เจอหา d ให้เจอครับเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องยากแล้วนะครับ มาดูตัวอย่างต่อมาครับ ถ้าลำดับเลขคณิต1นะครับมีพจน์ที่5คือ3มีพจน์ที่10คือ13ครับจงหาพจน์ที่100ครับ โอ้โหโจทย์ไม่ได้บอกทั้ง a 1และไม่ได้บอกทั้ง d มาเลยนะครับเพราะฉะนั้นแต่บอกมาในรูปของพจน์ที่5คือ3พจน์ที่10คือ13ครับมาร์กไว้ก่อนเนาะ พจน์ที่5ครับคือ3ครับครูได้ว่า a 5ครับ เท่ากับ3ครับ และต่อมาครับพจน์ที่10คือ13ครับ นั่นหมายความว่า a ที่10ก็คือ13ครับ จากครับ a 5เท่ากับ3ครับ จะได้ครับ3ก็จะมีค่าเท่ากับ a 1ครับ บวกกับ 4d ครับ เก็บไว้เป็นสมการที่1ครับ ครับ และจากครับ a 10เท่ากับ13จะได้ครับ13เท่ากับ a 1บวกกับ 9d ครับ เมื่อครับ a 1คือ พจน์แรกครับ ของ ลำดับเลขคณิตนี้ครับ ที่มี ผลต่างร่วมครับ เท่ากับ d ครับ หรือนักเรียนจะเขียนอีกแบบหนึ่งก็ได้ครับเอา a1 กับ d ประกาศตัวแปรไว้ตั้งแต่แรกครับแล้วก็ค่อยไล่สมการออกมานะครับจากนั้นนักเรียนลองแก้สมการครับเพื่อหาค่า a1 กับ d ครับ แล้วก็หาคำตอบเป็นพจน์ที่100ครับ
Day 2.
อ่ะเด็กๆครับเรามาต่อกันเมื่อคราวที่แล้วเนาะครูฝากพวกเราไปคิดก่อนที่จะหมดคาบนะครับในตัวอย่างที่ 6.2.6 เนาะจงหาพจน์ทั่วไปของลำดับต่อไปนี้นะครับ บอกว่าจงหาพจน์ทั่วไปนะครับของลำดับเลขคณิตต่อไปนี้นะครับ พอขึ้นชื่อว่าเป็นลำดับเลขคณิตถูกไหมครับเวลาเราจะหาพจน์ทั่วไปเนาะเราต้องนึกถึงรูปนี้ถูกไหมครับ an ต้องเท่ากับ a1 บวกกับ n ลบ1คูณกับ d ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นพจน์ทั่วไปคือพจน์ที่ติดตัว n ไว้นะครับสิ่งที่เราจะต้องหาก็คือต้องหา a1 แล้วก็หา d ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นจากโจทย์ข้อนี้ครับ จะได้ครับ a1 ของเราแน่นอนครับก็คือพจน์แรกเนาะพจน์แรกของเราคือ15ครับ และ d ของเราครับ d คือผลต่างร่วมนะครับ common difference เนาะคิดจากพจน์ขวามือนะครับ12ลบ15ก็ได้นะครับคิดจาก9ลบ12ก็ได้หรือคิดจาก6ลบ9ก็ได้ครับซึ่งจะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นลบ3ครับเท่ากันหมดเลยนะครับแบบนี้เราเรียกมันว่าผลต่างร่วมเนาะมันจะเกิดขึ้นในกรณีที่ลำดับของเราเป็นลำดับเลขคณิตนะครับ จากครับอ้างเหมือนเดิมครับจากเครื่องมือที่เรา เตรียมการไว้เมื่อกี้นะครับ an ของเราเท่ากับ a1 บวกกับ n ลบ1คูณกับ d ถูกไหมครับครูก็จะได้ครับ an คือพจน์ทั่วไปเนาะ a1 คือ15ถูกไหมครับบวกกับ n ลบ1ครับติดไว้ n ลบ1นะครับ d คือลบ3ครับ จากนั้นกระจายเข้าไปครับเป็น15ลบ 3n แล้วก็บวก3ถูกไหมครับเพราะฉะนั้น an ของครูก็ต้องเท่ากับ18ครับ ลบ 3n นี่แหละครับนี่คือพจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิตนี้นะครับหลักๆคือหา a1 ให้เจอหา d ให้เจอนะครับเราก็จะสามารถเขียนพจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิตได้นะครับไม่ว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงก็ตามนะครับ ตัวอย่างข้อต่อมาครับข้อ B ครับ ข้อ B ใครทำมาแล้วบ้างครับขอมือหน่อยครับมีใครแอบไปทำมาแล้วบ้าง ไม่มีเลยโอเคไม่เป็นไรครับเรามาทำพร้อมๆกันเนาะแต่หลักๆนะครับลำดับโจทย์เรื่องลำดับเลขคณิตหรือลำดับเรขาคณิตนะครับ ข้อสอบมักจะอยู่ในแบบฝึกหัดเนาะเพราะว่าครูรวบรวมไว้ค่อนข้างจะเยอะและก็หลากหลายพอสมควรแล้วนะครับเพราะฉะนั้นฝากพวกเรากลับไปทำแบบฝึกหัดด้วยนะครับอาจจะไม่ต้องรอให้ครูสั่งนะไปทำก่อนล่วงหน้าได้เลยนะครับมันไม่ยากเนาะ ขอแค่จับประเด็นให้ได้แค่นั้นเองว่า a1 คืออะไร d คืออะไรก็หาได้แล้วนะครับจงหาพจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิตต่อไปนี้ครับเราจะสังเกตว่าลำดับเลขคณิตของเรานะครับตอนนี้หน้าตาเปลี่ยนแปลงไปนิดนึงครับเปลี่ยนแปลงไปตรงที่มันมีตัวแปรโผล่เข้ามาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าเราหาได้ไหมเราก็ยังคงหาได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เหมือนเดิมครับ หา a1 ให้เจอครับ a1 ของเราก็แค่ติดตัวแปรแค่นั้นเองครับ x ลบ7เนาะและครับ d ของเราครับมันก็คือพจน์ขวามือครับลบพจน์ซ้ายมือที่อยู่ติดกันครับ x ลบ7เนาะจะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น5ครับ เห็นไหม d ของเรามันคือ5นั่นเองนะครับแต่มัน a1 มันติดออกมาเป็น ตัวแปรแค่นั้นเองนะครับและจากครับ เรามีเครื่องมือเหมือนเดิมครับครูเขียนบ่อยมากเลยเนาะเพราะยังจำไม่ได้นะครับตอนแรกๆก็จะเขียนบ่อยแบบนี้แหละ a1 เท่ากับเอ้ยขอโทษ a1 เท่ากับ a1 บวกกับ n ลบ1คูณ d นะครับอย่าลืมนะว่าถ้าเราหาพจน์ทั่วไปนะครับมันต้องติดตัวแปร n ไว้นะครับตัวอื่นนะครับให้มองมันเป็นตัวเลขตัวหนึ่งนะครับ x ตัวนี้อาจจะเป็นตัวเลขใดๆก็ได้นะครับa1 ของเราก็คือ จะได้นะครับ an ของเรานะครับ a1 คือ x ลบ7ครับบวกกับ n ลบ1ครับคูณ d ก็คือคูณด้วย5ครับ กระจายเข้าไปครับเป็น x ลบ7นะครับ บวกกับ 5n ลบ5ครับ เพราะฉะนั้นครับ an ของเราก็จะเท่ากับ 5n นะครับ แล้วก็ บวก x นะครับแล้วก็ลบ12ครับ จบละแค่นี้เองนะครับพจน์ทั่วไปของเรานะครับก็คือติดพจน์ an แทนค่า n ออกไปนะครับก็จะได้ตัวเลขแล้วนะครับ แต่ข้อนี้มันก็แค่เพิ่มตัวแปรเข้ามาแค่นั้นเองนะครับ เนี่ย โอเคครับมีคำถามอะไรไหมครับ ถ้าไม่มีนะครับนักเรียนลองดูแบบฝึกหัดนะแบบฝึกหัด6.2 นะครับ ข้อที่นักเรียนสามารถทำได้แล้วตอนนี้นะครับ ก็คือสามารถทำข้อ1ข้อ2ได้นะครับข้อ3ก็ได้ข้อ4 5 6ได้หมดเลยนะครับพวกนี้ลองไปฝึกทำดูนะครับครูรวบรวมไว้ค่อนข้างจะเยอะนะครับลองทำทีวันละข้อ2ข้อนะครับทำให้มันเป็น เรียกว่าอะไรอ่ะ ทำให้มันเป็น <laughs> จะบอกยังไงดีค่อยๆทำไปนะครับไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆทำไปเรื่อยๆเนาะพวกนี้เราทำได้แล้วนะครับ ไปไล่ทำได้เลยเนาะ